Channel นะครับ วันนี้
参加して特別な報酬を獲得しましょう。
พบกับไกด์ EP ที่ เท่าไหร่เลยไม่รู้ แต่ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องระบ
メインクエストノーマルの。
บคราฟอาวุธนะครับ
装備を作るのか？強化で鍛えることもできるぞ。
ระบบคราฟอาวุธของสำหรับมือใหม่ ผมจะแนะนำเป็น ตามอันดับว่าควรคราฟอันไหนไปก่อน
キャラによって装備できるものが違う。
แล้วคราฟอันไหนมาหลังนะครับ เริ่มต้นนะครับ อาวุธจะมีแบ่งแยกทั้งหมด 5 สายนะครับ เป็นสายโจร สายมีด สายดาบ สายโจรนี่คือสายมีด สายดาบคือสายโจมตี แล้วก็จะมีคาถา2อัน แล้วก็จะมีจอก1อันนะครับ ผมมาไล่ตั้งแต่ดาบกายภาพก่อนนะครับ ดาบกายภาพผมจะแนะนำให้คราฟดาบเริ่มต้นคือดาบอันนี้นะครับ ดาบอันนี้ใช้วัตถุดิบ ไม่เยอะมาก ก็สามารถทำได้ มันจะบวกกายภาพดีกว่าตอนต้นเกม แล้วหลังๆนั้นมาคุณต้องมาคราฟดาบธาตุครับ ดาบธาตุพวกนี้มีประโยชน์ด้านเพิ่มธาตุ element นะครับ ของ skill ของ skill ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ ก็ต้นเกมดาบธรรมดา ดาบธรรมดาก่อน1ดาบ2ดาบ3ดาบแล้วแต่ ที่จะต้องทำนะครับ ดาบธาตุเสร็จ ส่วน ดาบทอง อันนี้ผมจะแนะนำตอนกลางเกม กลางสำหรับคนที่ ฟาร์มของจนล้น แบบไม่คิดจะทำอะไรดีเหมือนตันแล้วหรือเหมือนไม่ได้ตันนะครับ ก็มา craft ดาบธาตุก็ได้นะครับ แล้วก็มีดาบหนึ่งที่แนะนำคือดาบทอง ดาบกายภาพที่ รองมาจากดาบธรรมดาต้นเกม คือดาบอันนี้สำหรับใครที่ลง arena ได้เหรียญ arena เยอะก็มา craft ดาบอันนี้ได้เลย ดาบอันนี้ผมจะแนะนำให้ craft ตอนที่คุณมีเหรียญ arena เยอะแล้วไปแลกดาบอันนี้มา คุณก็ได้อาวุธนี้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงตันแนะนำ craft ดาบธาตุรุ้ง แล้วก็ดาบกายภาพรุ้งทั้งหมด2เล่มนี้ ให้ทำการ craft ตอนตันเท่านั้น นะครับ มีดก็เหมือนกันครับ ก็คือทั้งหมด ที่พูดมาทั้งหมด5อาวุธนี้ต้นเกมก็ craft ดาบบอลไปก่อน เดี๋ยวเพิ่ง craft ดาบ silver กับโกเพราะใช้วัตถุดิบเยอะมาก เงินดาบบอลมาใช้ประมาณ10,000คุณก็มีเงิน10,000พอดีก็สามารถ craft ได้ ส่วนสร้อยนะครับสร้อยอันนี้ ประดับอันนี้มันจะปลดล็อก ตอนเวล10กว่านะครับ มันจะปลดล็อกให้เรา คืออันนี้ผมจะบอกคือบอล2ชิ้นนี้ สำหรับใครที่ มีวัตถุดิบ พอใช้งานก็สามารถ craft ได้มันจะเพิ่มกายภาพได้เหมือนกัน มีทั้งเวทกับกายภาพที่สามารถเอามาเล่นกันได้นะครับ รองมาคือ silver นะครับ ต้นเกมก็ครับแหวน2แหวนนี้ไปก่อน แล้วก็ silver มาประมาณกลางเกม นะครับ แล้วก็ ส่วน กันธาตุก็แนะนำกลางเกมเหมือนกัน ส่วนท้ายเกมเกือบท้ายก็มา craft เป็น สถานะกันธาตุนะครับ ทั้งหมดเลยที่ต้องมา craft นะครับ แล้วก็จะมีแหวนทองที่บวกกายภาพกับเวท อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้อง craft ดีกว่า เพราะมันเปลือง มา craft พวกกันธาตุที่เป็นทองอันนี้ดีกว่าครับ มันจะดีมาก ดีมากเลย เพราะ สองอันเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ เพราะเราจะไปเน้นเรื่องด้านอาวุธกับตัว sup ไปแล้วนะครับ sup พวก sup ตัวละครที่มันบวกกายภาพบวกเวทอะไรนี้เราก็มา sup ไปแล้ว เราไม่ต้องไป craft เพิ่มก็ได้ ส่วนเรื่องตีบวกอาวุธนะครับ ตีบวกอาวุธ ถ้าเป็นของบอลนะครับ ดาบบอลผมตีบวกไปถึง5แล้ว ก็ ถ้าผมจะแนะนำคือเอาแค่เวล2พอครับ เวล2พอคือทำไมถึงเอาเวล2พอ เพราะมันใช้แค่ หินบอลกับหิน silver น้อยลง แต่ถ้าอัพไปอีกมันจะใช้หินทองนะครับ หินทองแล้วนะ คืออันนี้มันจะหายากหน่อย ส่วนถ้าจะเป็นรุ้งนี่มันจะแบ่งแยกออกมานะครับ รุ้งมันจะแบ่งแยกออกมา มันจะมีแร่กว่านี้อีก แต่มันใช้เงินแพงด้วย ผมจะไม่แนะนำให้อัพให้สุดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ตัน ต้นเกมก็อัพแค่2กับ3พอประมาณนี้ ส่วนดาบอาวุธของประจำตัวละคร มันไม่ใช้หินแร่หินทองหินอะไรทั้งนั้น มันจะใช้เป็นวัตถุดิบที่เราได้มาจากการอัพ status ตัวละคร ถึงขั้นหนึ่งมาจะได้เอาหินอาวุธมาอัพเป็น บวก1นั่นเองนะครับ อันนี้มันจะหายากหน่อย มันต้องไปฟาร์มของนี่นั่นเพื่อมาอัพอันนี้เต็มนะครับ ก็ประมาณนี้ ระบบ craft ก็ประมาณนี้แหละครับ ระบบ craft ก็จะไม่มีอะไรมากกว่าระบบอื่นแล้ว ก็ สำหรับใครที่อยากจะ craft อะไรก็คิดดีๆนะครับ เงินตัวเองก็ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือพวกย่อยอาวุธนะครับ ย่อยอาวุธนะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าย่อยอาวุธยังไง อันนี้คือย่อยอาวุธนะครับ เวลา มันก็ย่อยได้ของดีนะครับ มันจะได้เงินด้วยได้อะไรมาแหละ นะครับและนี่คือวัตถุดิบที่เราได้มานะครับ วัตถุดิบได้มาจากไหนบ้างนะครับ มันจะมีวิธีบอกนะครับ คือเรากดตรงนี้มันจะมีดันบอกว่าดันนี้ drop อะไรนะครับ ก็แนะนำ รอวันคูณ2รออีเวนท์ที่มันคูณ2พวกวัตถุดิบ เหล่านี้มาคุณก็จะไปกด คูณ2เลย มันก็ได้เยอะด้วย นะครับ เช่นตอนนี้ที่ผมเล่นไลฟ์ตอนนี้
今だけ
ผม on ตอนนี้มันจะมีอีเวนต์คูณ2มานะครับ คืออันนี้
2倍です。
normal คูณ2มานะครับ
メインクエストでは
นี่ครับ มันจะเหลือ1วันแล้วนะ <laughs> ไปเลยฟาร์มนะ
手に入ります。
ก็
過去のノーマル報酬
คลิปนี้มีแค่นี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน bye let's go.